สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้ อุ้ย คลิปนี้นะคะมารีวิวแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ เสียว เสียวมีดค่ะ รีวิวมาดูกันว่าวันนี้ ยังไงเนี่ย ป้านาถได้อะไรมาบ้าง มีดไม่คอคมนะคะ ตึ๊บ เสียวเสียวเสียว
มันสั้นกว่า
โอเค มาดูว่าวันนี้ป้านาถได้อะไรมา มาดูกัน แกะแค่นี้พอละ มีดเสียว โอเค ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ มีกระดาษห่อ นี่ก็กระดาษห่อของที่อยู่นี้ มาดูกันว่ามีอะไรค่ะ นะคะ มา วันนี้มีอะไรมาให้ให้ป้านาถโอ้ มี โอ้ไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ค่ะทุกคนเจอแล้วนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญเล็กๆเพื่อนเป่าก่อน พื้นเลอะ เดี๋ยวเหรียญจะเลอะ
ยังไม่รู้ว่าจะออกอะไร
เป็นเหรียญเงินนะคะ เหรียญเงินสามรอบกับสามรอบยี่สิบบาทกับเหรียญเงินรัชดา มีอยู่สองรายการ สองรายการแต่หลายเหรียญนะคะ เขาแจ้งมาแล้วค่ะ เขาส่งมาให้ดูใน
กำลัง
บ้านเขียวแล้วว่าเขาส่งอะไรมาบ้าง
ห้าสิบหรือบวกสามสิบห้า damage
นะคะ ปนากตีราคาให้เรียบร้อย เขาก็พอใจในราคาที่ปนาถให้ค่ะ เขาก็ขายเพราะเขาถามว่าต่อไปจะมีอนาคตราคาจะขึ้นกว่านี้ไหม
โอ้
ปนาก็ตอบไม่ได้ เพราะที่รู้ตอนนี้ราคาลงมาก ลงมากทุกรายการ
เอาสองร้อยห้าสิบหน่วยนะเพราะว่า
ราคาตอนนี้ลงดิ่งทุกรายการ จะมีสามรอบอยู่สองเหรียญนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ๋อไม่ถึงสิบ มีรัชดาอยู่เก้าเหรียญค่ะ รัชดาเก้าเหรียญสามรอบสองเหรียญ สามรอบหน้าเหรียญยี่สิบบาทนะคะ รัชดานี่หน้าเหรียญสิบบาท เหรียญสองเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ผลิตเยอะมากไม่จบสักทีนะคะ กรมมีงานเมื่อไหร่ก็จะมีสองเหรียญนี้ออกมาด้วยตลอดเลยนะคะ งานกรมอะค่ะ เวลากรมจัดงานที่ให้แลกเหรียญนะเนาะ จะมีสองเหรียญนี้ติดมาตลอดทุกครั้งจริงๆ เคยขายนะคะ เหรียญนี้เคยกรมเคยแพ็คขายชุดแพ็คหนึ่งแพ็กเกจขายพันสองมั้ง พันกว่าบาทอะค่ะนะคะ ปัจจุบันกรมขายอยู่น่าจะสามร้อยโดยประมาณ จำไม่ได้แน่นอนประมาณนั้นนะคะ
อืม
ทุกอย่างราคานะคะโอ้โห
ไม่มีเลนอะ ในเลนไม่มี
กรมเขาทำแบบ แต่อย่างว่าน่ะนะเป็นสิทธิ์ของเขา กรมนี่ไม่ใช่กรมตรงที่โรงผลิตไม่ใช่โรงกษาปณ์นะคะเป็น
ไม่
กรมเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ที่ ทรัพย์สินนะคะ ทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินเขาเปลี่ยนชื่อนะคะเป็นทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดิน
เหรอ
นะคะสวัสดีทุกคนค่ะใครอยากรู้อะไรถามป้านาถได้นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่นะคะถามได้เลยค่ะป้านาถยินดีให้คำตอบทุกคนนะคะถ้าอยากรู้ต้องถามเนาะถ้าไม่ถามก็ไม่รู้บางคนเอ่อสงสัยนะคะอยากรู้แต่ไม่กล้าถามค่ะถามได้นะคะถามได้ทุกคน ไม่ต้องกลัว ป้านาถป้านาถตอบตอบทุกคนตอบทุกคำถามนะคะอันนี้คือที่ป้านาถต้องมาไลฟ์เพราะว่าด้วยความที่ป้านาถไม่มีเวลาไปตอบคอมเมนต์ ไม่มีเวลาไปตอบคอมเมนต์ไม่มีเวลาไปตอบเอ่อ
โอ้โห
ใน ห้องแชทค่ะ จะตอบแชทก็ไม่มีเวลาจะตอบคอมเมนต์ก็ไม่มีเวลานะคะป้านาถก็เลยอาศัยนี่แหละค่ะ พบปะเจอเจอกันที่ไลฟ์เนี่ยค่ะนะคะเจอกันที่ไลฟ์ ไลฟ์ก็คือถือโอกาสตอบคำถามเลยใครอยากรู้อะไรก็ถามมาเดี๋ยวป้านาก็ตอบ ในนี้เลยสักทีเดียวรวบยอดนะคะรวบยอดตอบทีเดียวนะคะ หรือ หรือจะ บ้านเขียวก็ได้นะคะ ป้านาลืม ป้านาลืมให้ลิงก์ไลน์เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้านาหาลิงก์ไลน์ก่อนเนาะจะปักลิงก์ไลน์ให้ค่ะ แล้วก็เพิ่มเพื่อนมาได้เลยเพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ คุยกันในนั้นนะคะทุกคน อุ้ยคุณเอน้องเอ น้องเอสวัสดีค่ะน้องเอสบายดีเหรอคะน้องเอมาหาโอ้มาได้น้องเออืม คิดถึงจังเลยไม่เจอกันนานมาก ค่ะสวัสดีค่ะน้องเอ
ไม่ได้
ตอนนี้อยู่กรุงเทพหรืออยู่ประจวบคะ โหไม่เจอกันนานมากคิดถึงบุญเอ่อรวมญาติป้านาก็ไม่ค่อยได้ไปช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้มีเวลาเลยไปช่วงที่เขาไม่มีงานค่ะไปก็ไม่เคยไม่ค่อยจะเจอใครก็เจอแต่คนอยู่ที่ในหมู่บ้าน
ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้
ล่าสุด ไม่แน่ใจว่าอ๋อเผาดอกเตอร์สุวัฒน์เนาะ ที่ไป ล่าสุดน่าจะงานนั่นแหละค่ะเผาดอกเตอร์สุวัฒน์หรือหลังหลังนั้นไปอีกมั้งจำไม่ได้ละ อ้อไปบรรจุกระดูก อีกงานหนึ่งค่ะ นะคะ อยากรู้เรื่องเหรียญอะไรถามได้เลยนะคะทุกคน ป้านาไม่มีเวลาไปตอบคอมเมนต์นะคะไม่มีเวลาไม่ไม่มีเวลาไปตอบเอ่อ inbox และใต้คอมเมนต์ป้านาก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปตอบนะคะป้านาเลยอาศัย มาไลฟ์ตอบเลยนะคะไลฟ์ตอบคำถามเลยสรวบยอดทีเดียวไปเลยค่ะ
เรื่อยๆของคุณแจมันจะมาเรื่อยๆครับ แล้วแต่ละลูกมันจะกลายเป็นลูกง่ายครับ
วันนี้ป้านาไม่มาไม่เป็นเวลาอยากมาตอนไหนสะดวกตอนไหนว่างตอนไหนป้านาก็มานะคะวันนี้แกะกล่อง เหรียญก็จะมีเหรียญรัชดามาเก้าเหรียญนะคะเหรียญสามรอบสองเหรียญสามรอบนี้อันนี้ป้านารับซื้อสี่ร้อยบาทนะคะรัชดาหนึ่งร้อยยี่สิบลงค่ะเหรียญตอนนี้ลงราคาทุกรายการเลยเหรียญสะสมนะคะตอนนี้ลงลงทุกรายการ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะคะมีแนวโน้มว่าจะลงนะคะมีแนวโน้มว่าจะถูกปรับลงเพราะ ปกติแล้วป้านารับซื้ออยู่เมื่อก่อนเลยก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมคะจากหนึ่งร้อยปรับลงมาเหลือ แปดสิบ แปดสิบณตอนนี้ในห้องในกลุ่มมีขายแปดสิบบาทแล้วอะค่ะถ้าในกลุ่มเขาขายแปดสิบบาทป้านาจำเป็นค่ะจำเป็นมีความจำเป็นที่จะต้องปรับราคาลงต่ำกว่าแปดสิบเพราะเพื่อที่จะนำมาขายในราคาแปดสิบบาท เหมือนคนอื่น เพราะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้นะใคร มีอะไรจะขายนะคะป้านาว่ารีบขาย ถ้าเก็บไว้รอราคาขึ้นโอกาสขึ้นยากค่ะ ยากโอกาสขึ้นนะคะมีแต่โอกาสจะปรับลง